อั่งเปากินอะไรคะ กินข้าวกับอะไรนะ
กิตกับกับปู
ใครทำให้คะ
แม่ทำไม
พ่อปอต้มให้ค่ะ
ปูทำไม
อร่อยไหมคะ
อะไร
ชอบไหม อ้าว <laughs> โอ้โหอร่อยมากบ่ลูก <laughs> ขอบคุณค่ะพ่อจ๋าหรือยังคะ
ดูตะนึง
โอ้แม่เก็บน้องมาแล้วลูกมันเก๊กะอีหลาอีหลากินก่อน หันน้องก็ดูน้องนอนแล้วนะโอเคปะอีหลากินหม่ำๆเลยอร่อยอร่อย <laughs> นุ่มๆอร่อยไหม very good ไหมลูก
ไอ้กู
โอ้โหพ่อปอทำอร่อย very good ใช่ไหมเลยเลยใช่ไหมคะ
เดิน
ค่ะ โอ้แซ่บคัก แซ่บคักเลย
เอเวลุง
ว่าได้แล้วเก่งมาก
แม่ลุง
อืมๆ
แม่ลุง
โอเค